ปิยโตชายเตโสโก ปิยโตชายเตพยันติ ได้ขึ้นคาถาว่า นะ ความรักนะเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ ความรักนำมานะซึ่งภัยอันตรายเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก นะเพราะว่า ใกล้ๆจะถึงวันวาเลนไทน์ว่างั้น ความรักในที่นี้เป็นความรักแบบเจือด้วยราคะโยม เลยทำให้เกิดภัยอันตรายเกิดขึ้น ทำให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเป็นความรักที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะได้เคยนะสอนสาวกทั้งหลายว่า ความรักอัน บริสุทธิ์นั้นคือความรักที่ประกอบด้วยความเมตตา นะ ผู้ใดก็ตามที่มีคุณสมบัติ เรียกว่ามีสังคหวัตถุ4ประการนี้ ก็จะมีความรักที่ยั่งยืนบริสุทธิ์ โยมลองมาพิจารณาดูว่าพวกเราทั้งหลายนั้นมีมากมีน้อยเพียงใดจึงจะเป็นบุคคลที่น่ารัก ข้อที่1ท่านบอกไว้ว่าสังคหวัตถุ4บุคคลที่จะเป็นที่รักได้นั้นต้องเป็นบุคคลที่มีการให้ เสียสละเรียกว่าทาน นะ โดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบแล้ว ว่าเทศกาลแห่งความรักเนี่ยเขาก็ให้ทานเหมือนกันแต่เขาให้ดอกกุหลาบกันอย่างนี้นะ แล้วเมื่อให้ดอกกุหลาบก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก ต่อไป บุคคลที่จะเป็นที่รักได้นั้น ต้องเป็นบุคคลที่เรียกว่ามีปิยวาจา คือมีคำพูดอันเป็นที่รักคำพูดที่ไพเราะ คนไหนที่พูดไพเราะหรือพูดมีเนื้อหาสาระพูดความจริง นะไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดที่ทำให้เกิดความแตกแยกอย่างนี้เรียกว่าปิยวาจาบุคคลผู้นี้จะเป็นที่รัก ท่านบอกไว้ว่าคำพูดเพียงหนึ่งคำนั้น สามารถทรงพลังมากโยม มีนักวิทยาศาสตร์ ชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่ง ได้ทำการทดลองว่าพลังแห่งคำพูด มีพลังมากเพียงใดท่านบอกไว้ว่า ทำการทดลองโดยการเอาน้ำมาหยดลงบนแผ่นกระจกแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้1คืน แล้วมาส่องกล้องดู น้ำยี่ห้อเดียวกันแต่หลายๆขวดขวดที่1เอาไปให้พระเจริญพุทธมนต์ว่างั้น คำพูดที่พระพูดเป็นภาษาบาลีก็ล้วนแล้วแต่มีความหมายดีๆก็หยดลงไป ผลึกน้ำแข็งที่ส่องออกมานั้นสวยสดงดงามเป็นหกแฉก เหมือนกับเพชรเลย สวยงามมาก ขวดที่สองเป็นยี่ห้อเดียวกันอีก เอาไปหยดลงเหมือนกันแต่ก่อนที่จะไปหยดนั้น ได้เขียนฉลากไว้ ที่ข้างขวดไว้หนึ่งคืนเขียนแค่ฉลากไว้นะ บอกว่า น้ำบริสุทธิ์อย่างนี้ ขวดอื่นๆก็เอาไปชมว่างั้น นะเอาไปชื่นไปชมบอกว่าเธอนั้นเป็นคนดีเหลือเกินเธอเป็นคนน่ารักอย่างนี้ แล้วก็ไปหยดหลังจากนั้น ก็เอามาตรวจสอบดูว่าเป็นยังไงคำพูดที่ดี น้ำยังรับได้เลยโยม ส่องดูแล้วสวยสดงดงามทั้งหมด แต่น้ำที่เอาไปด่าโยม เธอนี่แย่จัง ไม่รับผิดชอบ เหลวไหลอย่างนี้นะอันนี้สมมติ แล้วก็เอาไปหยดภาพที่ออกมาโยมไม่ได้เป็นหกแฉกเหมือนเพชรแล้วทีนี้ เป็นรูปดำๆขมุกขมัวน่าเกลียดน่ากลัว แม้กระทั่ง ท่านบอกไว้ว่าเอาไปฟังเพลงที่ความหมายไม่ดี น้ำนี่นะเอาไปเปิดเพลง อย่างเช่นท่านยกตัวอย่างเพลง Heavy Metal ว่างั้นเพลงที่เสียงดังๆๆๆแล้วก็มี ความหมายที่รุนแรงอย่างนี้ ภาพก็ไม่สวยงามโยม จากการทดลองนี้ท่านบอกไว้ว่า คำพูดอันเกิดจากความรักความปรารถนาดีความหมายที่ดี ก็ส่งผลให้ น้ำนั้นมีโมเลกุลที่งดงามได้ ดังนั้นพวกเราทั้งหลายปิยวาจาอันเกิดจากความรักนี่แหละ ถ้าท่านทั้งหลายได้พูดด้วยกันแต่ สิ่งที่ดีๆเนี่ย ในตัวของเราเนี่ยมีน้ำถึง 80% อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าพูดไม่ดีให้กันเนี่ยก็ทำให้น้ำที่อยู่ในตัวของเรา ตัวของเราเองด้วยตัวของคนอื่นด้วยเนี่ยออกมาไม่สวยเศร้าหมอง อย่างนี้ก็ไม่เป็นที่รัก ต่อไปบุคคลที่จะเป็นที่รักได้จะต้องเป็นบุคคลที่เรียกว่ามีอัตถจริยา หมายถึงเป็นบุคคล ที่ประกอบ นะความดีต่างๆเช่นช่วยเหลือกิจการงาน หรือสาธารณประโยชน์ต่างๆในช่วยเหลือ มีน้ำจิตน้ำใจด้วยแรงกายของเราเนี่ย นะคนนั้น นะรู้สึกว่าช่วยงานดีนะเห็นนะผู้สูงอายุเดินมาปุ๊บช่วยถือของอย่างนี้มีน้ำใจอย่างนี้บุคคลผู้นี้จะเป็นที่รัก และข้อที่4เรียกว่าสมานัตตตา หมายถึงนะบำเพ็ญตนของเราเนี่ยให้เหมาะสมกับฐานะเช่นเป็นลูกก็เหมาะสมกับความเป็นลูก เป็นบิดาเป็นมารดาก็เหมาะสมกับความเป็นบิดามารดาเสมอต้นเสมอปลายตลอดไปอย่างนี้จึงจะเป็นบุคคลที่น่ารัก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อค.ศ. 270 มีนักบุญที่เรียกว่าเป็นนักบวช ขัดคำสั่งของพระราชาพระราชาในสมัยนั้นมีสงคราม ต้องการที่จะให้ นะเกณฑ์เอาหนุ่มๆเนี่ยไปเป็นทหารแต่หนุ่มๆนั้น ก็พากันหลบหนีเพราะว่าหนุ่มๆนั้นมีความรัก มีคู่รักอยู่ พระราชาเลยสั่งว่าต่อจากนี้ไปพ.ศ. นั้นนะ ห้ามมั่น ห้ามแต่งงานนะเพราะว่าจะเกิดสงครามแล้วนี่ห้ามมีการอย่างนี้ แต่นักบวชที่ชื่อว่าวาเลนไทน์ ก็ไปประกอบพิธีมั่นไปประกอบพิธีแต่งงานให้กับคู่รักหลายคู่ก็เลยถูกพระราชาจับประหารชีวิตในวันที่14 กุมภาพันธ์ เขาก็เลยรำลึกนึกถึง เรียกว่านักบวชหรือบาทหลวงที่ชื่อวาเลนไทน์นะเซนต์วาเลนไทน์เนี่ยแหละนะว่าวันนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนี่คือศาสนาคริสต์ ส่วนศาสนาพุทธของเราในวันที่12 กุมภาพันธ์ ก็ตรงกับวันมาฆบูชา เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นแสดงความรักที่บริสุทธิ์ ให้แก่ นะพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย โดยการประกาศโอวาทปาติโมกข์หมายถึงวาจาที่เป็นหลักในคำสอน ของพระพุทธศาสนามีด้วยกัน3อย่าง ถ้าใครเอาไปปฏิบัติแล้วบุคคลผู้นั้นจะเป็นบุคคลที่เป็นที่รัก และสังคมนั้นก็จะเต็มไปด้วยความรักแต่เป็นความรักที่เมตตาบริสุทธิ์ต่อกันและกัน ข้อที่1สัพพปาปัสสะอาการนัง จงเว้นจากบาปทั้งปวงบาปนี้หมายถึงการทำใจให้ขุ่นมัว อย่าทำใจขุ่นมัวนะว่างั้นอย่างนี้นะไม่ขุ่นไม่มัวไม่โกรธ ให้ละไป นะข้อที่2กุศลสูสัมปทา ให้บำเพ็ญความดีที่ฉลาดฉลาดให้ครบถ้วน นะ เช่นอะไรบ้างเช่นการทำทานอย่างวันนี้ท่านเจ้าภาพมาทำทาน นะ รักษาศีล บำเพ็ญสมาธิ หรือมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะรู้จักยกมือไหว้อย่างนี้ก็เป็นที่รักนะ เด็กน้อยมาถึงปุ๊บคุณป้าขาสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะเด็กคนนั้นอ่อนน้อมจะเป็นที่รักทันทีเลยพระพุทธเจ้าบอกอย่างนี้นะ ต่อไปก็เป็นการช่วยเหลือกิจการสาธารณประโยชน์นะเห็นขยงขยะในวัดก็ช่วยเก็บล้างห้องน้ำเก็บโต๊ะเก้าอี้ช่วย ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสาธารณประโยชน์บุคคลผู้นี้ก็จะเป็นที่รักได้นี่เรียกว่า บำเพ็ญบุญกุศลให้ถึงพร้อมจนถึงที่สุดคือการทำใจของเราเนี่ย นะให้เห็นจริงตามความเป็นจริงของโลก เรียกว่าอุชุจิตตัง ทำจิตให้ตรง อย่างนี้เป็นบุญสูงสุดโยมคือเข้าใจว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วเข้าใจอย่างนี้จึงทำดีมากๆละเว้นจากความชั่ว สุดท้ายพระองค์ก็ประกาศหลักคำสอนเป็นข้อที่3ว่าสจิตตปริโยทปนัง การทำใจของเราเนี่ย ให้ขาวรอบให้บริสุทธิ์ผุดผ่องใสว่างั้น ทำใจให้ใส รวมแล้วข้อที่หนึ่งละเว้นจากบาปก็คือทำใจไม่ให้ขุ่นมัวก็ทำใจให้ใส บำเพ็ญบุญกุศลให้ถึงพร้อมก็คือทำความดีแล้วใจก็ใสสบาย สุดท้ายก็คือสจิตตปริโยทปนังก็ทำใจให้ใสรวมความแล้ว ทำอย่างไรก็ได้ ให้ใจของเรานั้นใส เมื่อใจของเราสะอาดใสด้วยการทำความดีสบายใจ บุคคลผู้นั้นก็จะเป็นบุคคลที่เป็นที่รักของทุกๆคนธรรมะในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติลงคงไว้เอวังก็มีด้วยประการละชนี้
สาธุ สาธุ